นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะอ๋อจบแล้วล่ะค่ะแม่ยุจบแล้วล่ะคะค่ะนี่นะคะ ก็น้องลักยิ้มแม่ยุจ๋าวันนี้ทำกับข้าวอะไรให้หนูคะ นี่นะคะ เราก็ <laughs> หนูทาแป้งฝุ่นค่ะหนูทาแป้งฝุ่นนะคะ มันร้อนหนูก็เลยเอาแป้งฝุ่นมาทานะคะ จริงๆหนูก็ทาแป้งฝุ่นทุกวันนะคะเนาะไม่ค่อยได้ทาแป้งพับเท่าไหร่นะคะ แป้งพับมันแพง แป้งฝุ่นกระปุกละ35 บาท40 บาทนะคะ <laughs> นี่นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะแม่ยุขอบคุณค่ะ หายดีแล้วเหรอคะแม่ยุนะคะ ยุจ๋าวันนี้ทำกับข้าวอะไรให้หนูคะนี่นะคะแม่ยุก็ดูจบแล้วนะคะ ก็แม่ยุก็วันนี้ทำกะเพราไก่ค่ะแม่ยุสวยๆขอบพระคุณค่ะหนูซื้อคุณพอลลี่นะคะ กระปุกละ35 บาท ให้กำไรคุณพอลลี่5 บาทนะคะ เป็นกระปุกละ40 <laughs> คุณพอลลี่ซื้อมาใช้นะคะ แต่พวกหนูแย่งนะคะ แย่งคุณพอลลี่ <laughs> แย่งซื้อนะคะแบบ มันใช้สบายมากเลยค่ะแม่ยุแบบ จริงหนูก็จะใช้ตรงคอตรงตัวด้วยนะ แต่ว่ามันเปลืองนะคะ <laughs> กระปุกแค่นี้นะคะ แค่นี้แค่นี้นะคะ กระปุกเล็กแค่นี้นะคะ แต่ว่าใช้ดีมากนะคะ ใช้ดีมากเลยกับ อันแป้งตัวนี้นะคะหนึ่งมันกันแดดได้ด้วยอะไรด้วย มันเหมือนว่าถามว่ามันกันแดดไหมมันก็ไม่เวลาเราไปโดนแดดนะหน้ามันจะเย็นนะคะหน้าจะเย็นมากนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนหนูก็เลยแบบซื้อใช้นี่สั่งคุณพอลลี่อีกแล้วนะคะ กระปุกละ ตีเป็นกระปุกละ40 บาทเนาะเราให้แบบกำไรคุณพอลลี่เนาะเพราะว่าคุณพอลลี่ต้องไปซื้อนะคะต้องขับรถไปซื้อสกลเติมน้ำมันก็500-600แล้วนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ หลายๆคนก็สั่งนะคะ มีแม่ดาที่กำลังสั่งเพราะว่าเขาเห็นหนูใช้ดีเขาก็เลยสั่งนะคะ หนูนาก็สั่งนะคะป้าซอก็สั่ง ตอนแรกคุณพอลลี่ให้พวกหนูมาใช้ก่อนนะคะ ใช้ก็คุณพอลลี่ซื้อมาแล้วคุณพอลลี่ก็เลยแบ่งให้ใช้นะคะ นี่ใครว่าคุณพอลลี่ไม่มีน้ำใจนะคะ ไม่ใช่นะคะ คุณพอลลี่มีอะไรก็แบ่งนะคะ แบ่งหนูแบ่งป้าซอใช้แบ่งน้องแพมใช้นะคะ ก็เลยได้มาใช้แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วดีมากนะคะ ไม่ร้อนนะคะ หน้าไม่ร้อนนะคะ หน้าไม่ร้อน นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ FC ได้ใช้กันเนาะแป้งนี้นะคะแบบ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ FC จ๋านะคะ ก็ซื้อสินค้าผ่านช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ TP Skin นะคะ 790 บาทนะคะ ครีมบำรุงผิวหน้านะคะอ๋อเห็น FC นะคะ ท่านหนึ่งซื้อไปใช้นะคะ ซื้อไปใช้นะคะแม่ยูแบบ น้องเขาบอกว่ายังไงน้องเขากระด้างมากเลย แต่พอน้องเขาซื้อไปใช้นะน้องหน้าเขานิ่มมากเลย นุ่มมากน้องเขาสั่งซื้ออีกแล้วนะคะ ยังไม่หมดเลยค่ะ น้องเขาสั่งซื้ออีกแล้วนะคะ แต่ว่าซื้อในโปรของชามาดิพีทนะคะน้องซื้อพร้อมโปรนะคะคอมบูชานะคะ คอมบูชาแล้วก็ มีโปร1โปร2นะคะ ก็เลย ก็เลยได้ซื้อนะคะ ได้ซื้อแล้วก็ ใช้ดีนะคะ น้องเขาใช้ดีน้องก็เลยซื้อ
ไปนะเขาลงเขาลุมนะลุมนะ
มานี่
โดนลุมนะโดนยำนะเปรี้ยวนะ ยำเละเลยนะ
นี่นะคะก็ ซื้อ น้องก็ซื้อใช้นะคะ แต่หนูยังไม่ได้ซื้อใช้นะคะ เพราะว่า ยังไม่มีรายได้ <laughs> จบแล้วแม่ยุจ๋าวันนี้ทำกับข้าวนะแม่ยุนะคะ คุณเฟื่องหน้าขาวกว่าทุกวันเลยนะคะ ก็วันนี้ทำกะเพราไก่แม่ยุนะคะ สวยๆนะคะน้องลีไม่ต้องกลัวค่ะหมดตัวนิดเดียวแม่ยุนะคะ ดีขึ้นจากคุณทำบุญให้ค่ะใช่ค่ะหนูก็อธิษฐานให้กับทุกท่านเลยนะคะ แม่ยุที่เป็น FC หนูนะ ที่เข้ามาในช่วงเช้าๆหนูก็จะอธิษฐานให้ทุกท่าน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายวันหายคืนนะคะ เอามาดูหน่อยค่ะ แป้งน่ะ <laughs> หนูจะมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมแม่เดี๋ยวนะ
เปรี้ยว เปรี้ยวงงแม่เป็นไรวะ
เปรี้ยวงงเหรอเปรี้ยว แม่สลบสลายแล้วเปรี้ยว นี่นะคะ แป้งนี้นะคะ แม่นี่ อันนี้ก็ เดอะมิดเหมือนกันนะคะ แป้งเดอะมิดนะคะ แม่ นี่แป้งเดอะมิดนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เวลาเราไปไหนเราใช้รองพื้นก่อนรำนะคะ คือมันเป็นแป้งฝุ่นนะคะ แต่ว่ากลิ่นมันจะเหมือนแบบกลิ่นรากไม้นะคะ ตัวนี้นะคะเนาะกลิ่นมันจะเหมือนกลิ่นรากไม้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งที่ กลิ่นมันจะไม่แรงนะคะ กลิ่นแบบบางๆนะคะ กลิ่นจางๆนะคะ กลิ่นธรรมชาตินะคะ กลิ่นธรรมชาตินะคะ แม่แล้วก็เลยแบบ ใช้แล้วทำให้เราแบบหน้าเย็นนะคะ ไม่ร้อนเนี่ย เวลาหนูนั่งอยู่อย่างเงี้ยไม่ร้อนเลยนะคะ คือมันไม่ร้อนที่หน้านะคะ เนาะก็เลย อันนี้คุณพอลลี่ให้ค่ะ อันนี้คุณพอลลี่ให้นะคะ ให้2กระปุกเลยนะคะ แล้วตอนนี้ใกล้จะหมดก็เลยสั่งคุณพอลลี่นะคะ ถ้าคุณพอลลี่ซื้อมาใช้ก็
นั่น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 
คุณพอลลี่ก็ซื้อมาให้ด้วยนี่นะคะ
ที่มาจันพ่ออีกอะ
คุณพอลลี่ให้2กระปุกกระปุกนี้ให้แรกแล้วอันนี้กระปุกที่2ให้อีกนะคะ ใช้ดีมากเลยแป้งเดอะมิสค่ะ มันจะมีอยู่ที่ร้านวสันต์นะคะ แป้งตัวนี้นะคะ มันจะไม่มีจำหน่ายในท้องตลาดทั่วไปนะ นี่นะคะ เราใช้ดีนะคะ แล้วเวลาเราใช้เรารู้สึกว่าเวลา เหงื่อออกเนี่ยมันจะเย็นนะคะ มันจะเย็นนะคะเนาะแม่เห็นแล้วใช่ไหมคะแม่ยุเห็นแล้วใช่ไหมคะเดอะมิสนะคะ อันนี้ แต่ถ้าตัวนี้ถ้าเราจะรำนะคะ ช่วงแดดร้อนๆนี่ใช้ตัวนี้ ตัวนี้มันคล้ายๆสีรองพื้นนะคะ ตัวนี้คล้ายๆสีรองพื้น แต่ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ เนี่ยเวลาลมพัดมาอย่างเงี้ยน่าจะเย็นนะคะ น่าจะเย็น ที่หนูเอาพัดมาพัดนี่คือมันร้อนร้อนที่ตัวนะคะ เหงื่อออกนะคะเนาะ พี่เฟื่องซื้อมาให้หนูเลย10กระป๋องเลยค่ะเอาจะไปซื้อที่ไหนคะ <laughs> ไม่ แต่ใช้แล้วหน้าดีนะคะ แม่หน้าไม่ร้อนไม่อะไรนะคะ แล้วก็รู้สึก มันสบายนะคะเนี่ยค่ะ แม่ยุนะคะในไลน์ก็ได้อ๋อค่ะแม่ยุจ๋าหนูไม่มีแป้งพี่เฟื่องเหนียวเอา
พ่อใหญ่แดง Channel โอ้ยเพิ่งออกมา
<laughs> แม่ยุนะคะซื้อ 2กระปุกเลยหรือ
พ่อใหญ่แดง
มันอันนี้คุณพอลลี่ให้มาตอนแรกนะคะแม่หนูใช้ยังไม่หมดพอใช้ยังไม่หมดคุณพอลลี่ให้กระปุกนี้มาอีกนะคะ
เพิ่งปรากฏตัว หายไปไหนนาน
ให้กระปุกนี้มาอีกหนูก็เลยใช้ควบคู่เลยนะคะ แบบ อันนี้เวลานั้นปุ๊บเราก็ใช้อยู่ในบ้านนะคะ
ใหญ่แดง Channel
อันนี้นอกจากว่าหนูจะรำหนูก็ทานะคะ ทาเพื่อให้มันสีมันเข้ากับผิวนะคะ
อีเปรี้ยวอีเปรี้ยว
มีแป้งมันสนใจไหมพี่รักยิ้ม
อีเปรี้ยวมานี่เลยอีเปรี้ยว
<laughs> ใหญ่ตัวยุ่ง <laughs> นี่นะคะเนาะรักยิ้มนะคะใหญ่ตัวยุ่งซื้อใช้ทั้งสองดีนะคะ แม่ใช้ดีมาก มันจะมีอยู่ที่ร้านวสันต์แค่